กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับโปรเจกต์ Minecraft
อันนี้ไร
เย่
<laughs>
เพิ่มมาหนึ่งคนนะครับ
ครับ เงียบเงียบมันจัง
แล้วก็
มีผู้หญิงบ้างมันถึงต้องมีสีสันมันถึงจะมีสีสัน
ผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่ง
ได้
ปาครับ
เจริญละ ไม่พอไม่พอคู่เหรอ
ทางออกบ้านอยู่ไหนครับ
ไม่รู้ครับ นี่เราก็ได้เห็นได้ว่าเราตกแต่งบ้านเพิ่มนะครับ ตอนนี้เป็นห้องนอนพร้อมประตูเปิดปิดได้ครับ พอ อันนี้ก็เป็นห้อง library นะครับ
อ้าวไป
หนังสือนะครับ ห้องอ่านหนังสือนะครับเผื่อเรามีหนังสือมาอ่าน เฮ้ย
ขาแทบตาย
ไปหาชูว่าเคนแทบตาย เอ้ย ประตูเป็นไรวะเนี่ย ก็ข้างบนนี้ก็เป็นข้างบนนี้เป็นห้องข้างบนนะครับ
คุณเกล
ซึ่งเราไม่รู้จะทำอะไรดีก็มันไม่ได้ใส่อะไรไว้ แล้วไอ้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจเสนอนะครับ เป็นทีวีจอแบนระดับ HD รุ่น Sony ของเราเอง เห็นไหมมีอยู่สี่ปุ่ม เจ๋งมากทีวีหนึ่งเป็นสมาร์ททีวีนะครับ สมาร์ททีวีรุ่นใหม่
ไปครับไปหน้าบ้านกันเถอะครับ
ครับ จะเห็นว่า มีอนุสาวรีย์เห็ดอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ อนุสาวรีย์เห็ดครับ เราไปดูกันดีกว่า
ประมาณว่าใครสร้างไว้ครับคุณครับ
กล่องสร้าง
แฟนคลับสร้างไว้อะ
อ้าวใครเจ็บวะ
โอ้ย
โทษโทษ
ทำไมแหลกกันจังอะเห็นเขาแบบ หว้าแหวะ
ขอโทษ นี่ครับ ผมคิดว่าบนเห็ดนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นี่เอง มันก็จะเป็นอย่างนี้
ครับผมเห็นคุณแหลกคน
มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเมื่อเราโดดอุ้ย
คุณง้อครับผมเห็นรูดาบคุณด้วยครับ
อ่ะฮะ
เออ
เปล่าครับ
อะไร นั่นก็เป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ใครสร้างไว้วะบ้านนั้น
กล่องอะบ้านไหนอะ
เนี่ย ตรงที่กลุ่มตรง
บ้านดูคลิปอะ
ประมาณเอ้ย
เฮ้ยโน
โอ๊ย
ใครตกไปเลยวะ
ทีมงาน
ตายปะ
ทีมงาน
เอ้ย เอ้ยได้ก่อนครับ นะครับ หลุดเดี๋ยวกลับมาครับ ซึ่งผมได้ไปเปลี่ยน texture pack มานะครับ เพราะ texture pack HD อันนั้นมันหลุดบ่อยอะเบื่อ แบบเดิมที่สุดแล้ว
แล้ว
อุลตร้าแมน หาทางลงไปค้าเหมือนกัน
เออ no
ตายหา ตายปะ
เกือบตายครับเหลือสองหัวใจอะ
เอ้ย ลงไปไหนดีวะ หาทางลงครับที่มีน้ำ
อย่าแอบบินกันนะครับอย่าเกรียนนะครับ
โอ้โห ปลอดภัย
เย้
เอ้ยไม่ผมไม่มีดาบ no ไม่มีดาบครับเข้าบ้านไปหาดาบก่อน spider no
กระโดดลงมา
ว้า
no
ตายอ่ะ
No
แอะ
spider เหรอ spider เหรอ มีหัวใจเดียว No No help me
ตายวะ อ้าวตายจริงด้วยเว้ย
อ่านสิครับ One killer by an angry spider angry spider
เอ้ย ของผมมันแหลกอะเน็ตแหลกมากครับตอนนี้ มีดาบไหม no
ผมคราฟดาบก่อนครับ
ไม่มีดาบ
เอาดาบไหมครับ เดี๋ยวคราฟให้
เอาครับเอามา diamond 5 อันแล้วใครไปล่ามาวะ
ไปล่ามาครับ
นี่ก็เอ้ยนอนมาทุกคนมานอนครับทุกคนมานอน อันนี้ชายหญิงเราไม่แยกห้องนอนนะครับขี้เกียจ
เกิด
เอฟล้อมกลับบ้านกลับบ้านไอ้หนู
โอ้ ย มาดูสิ
กลับบ้านโลกกลับบ้านกลับบ้านโลก
อะไรนะ
อีฟกลับบ้านมาลูกมา
มาดูอีดิแล้วจะรู้
น้องอีฟ
แมงมุมใช่ไหม
น้องอีฟน้องอีฟกลับบ้านมา น้องอีฟกลับบ้าน
ใครเอาเครื่อง craft ไปไว้ในนั้นวะเนี่ย
น้องอีฟ
แล้วมันจะ craft ยังไง
บอกว่าให้มาดูอี
น้องอีฟกลับบ้านมาเร็วน้องอีฟกลับบ้านเร็วกลับบ้านน้องกลับบ้าน
กลายเป็นน้อง
ช่วยล้อมเร็ว
คุณท็อปครับ
พ่
คุณเอาเครื่อง
อ
craft กับเครื่องหลอมไปซ่อนแล้วมันจะทำใช้ยังไงครับ
เอ้ย อะไรนะครับโอ้ยตกเลย
คุณเข้าไปดูในบ้านดิครับ คุณทำอะไรไว้อะ
ทำไมอะ ทำอะไรอ่ะ
เนี่ย ทุกคนไปนอนรอเลย เรามีปัญหาต้องเคลียร์กับพอบอะ
อะไรอะ
เครื่องหลอมมันติดอยู่ใต้บันไดแล้วเครื่องคราฟก็หายไปอะ
อะไรครับ epic fail นิดหน่อยครับอย่าคิดมาก เอาเป็นว่าสร้างเครื่องใหม่เลยแล้วกัน
อะไรวะเนี่ยทำอย่างนี้เหรอ โอเคงั้นตัดไว้ตรงนี้แล้ววางแล้วกัน
โอเค
จะคราฟของกว่าจะได้คราฟ
พอใจ epic fail แบบธรรมดาครับใครๆก็ fail กัน
นอนนอนเว้ยนอนนอน
ไปนอนรอสิครับ รอแป๊บครับ
อีฟกดเราคุณไปนอนเลยครับ โอเค
ยิบย้ายเตียง
ไปครับ
อ้าวแล้วจะนอนรวมกันเลยเหรอ
ใช
ครับ
่ อีฟก็นอนคุณอีฟกับล้อมคุณไปนอนก่อนเลย
ใคร
ล้อม อ้าวฟุกนี่ว่ะ ไปนอนเอ้ยฟุกล้อมกับอีฟนอนครับนอนเด็กอย่าดื้อครับนอนครับ
ก็นอนสิครับ
Yeah bitch
เหยียบเตียง
ใครเอาเตียงหายไปไหนเรื่องเตียงอะครับ
ครบแล้วนี่ เอ้า
ยิบเอาไปนอนเดียวครับ
ใครตีแบบวะ เอฟ
นอนรวมครับ
นอนรวมครับเอฟนอนรวมครับไม่ต้องกลัวเราไม่ทำอะไรหรอก
เออเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย
แต่ไม่แน่ใจฟุกนะเอาเช่มาได้ไงวะเนี่ย
เอ๊ะมาได้ไงเขาถ่ายคลิปกันอยู่อะครับ
อ๋อขอโทษครับ
คุณก็เข้าเซิร์ฟมาเดเข้าเซิร์ฟมาเด
โถ่เว้ย
ถ้าจะถ่ายก็เข้าเซิร์ฟมาครับ
ไป ก่อน
ไอช็อตเหรอ
ไอช็อตบ้าอะไรล่ะ
ไม่ครับ
โอเคโอเคขอโทษ
ล้อมล้อมล้อมต้องมัน
เออล
นอน
ถ่ายอยู่หรือเปล่าเนี่ย
พี่เดง
อมนอนข้างอีฟแล้วกันไปจัดการ
ถ่ายอยู่หรือเปล่าครับ
ดึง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 
ครับถ่ายอยู่เหรอ
ตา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 
ถ่ายอยู่เหรอครับ
ตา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 นี่เอา
เฮ้ย ถ่ายอยู่เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีฟอีฟเอาใหม่อีฟนอนเดี๋ยวเอาผู้ชายรุม3คน
ไอ้บ้า
ไปจัดการทุกคน
ครับถ่ายอยู่เหรอ
ทำไมเราเข้าเซิร์ฟปุ๊กไม่ได้วะ
ถ่ายอยู่ ไปไป ไปลุมกันใหญ่ลุมกันใหญ่อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันมีคิว
ทำอะไรเนี่ย
อย่าแย่งกัน
ปุ๊กเข้าเซิร์ฟปุ๊กไม่ได้อะ
อีฟ อีฟอีฟทำให้ทุกคนอยู่แล้ว
นายแหลกเหรอเจ๊
โอ้ย โอ้เร็วเอาเลยน้องอ๋อ
ครับไปเร็วถ่ายต่อ
อ๋อถ่ายอยู่เนี่ยอ๋อ
อ้าว
เอาเลยน้อง
เรานอนแล้วอ่ะ
ไอ้ก๊อฟชั่ว
อะไรเอ้ยเล่นอะไรเนี่ย
โอเคพอพอพอนอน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  ที่บอกนะว่า monster มันจะเกิดอีกอะเอ้าอีฟจะลุกมาใหม่อะ
อีฟไม่นอนอ่ะ
มันเช้าแล้วอ่ะ
โอเคไป ไปสำรวจมันไปสำรวจมันอยู่นะครับไปสำรวจมันกัน
ไปสำรวจมอนกันก่อน เย่เย่เย่เย
ตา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 
่
โอ้ my god
creeper หนึ่งอยู่หน้าบ้านเอ้ยอยู่หลังบ้าน
Creeper งั้นเหรอ
ไป
โอ้เห็น creeper สองด้านว่ะ
ฟุกคุณเอาดาบมาดิ
เออคุณอยู่ไหนล่ะ
เอา
ผมโยนดาบไปให้แล้วตรงเครื่อง craft อ่ะ
ไหนวะ Where is the ดาบ
นายเก็บไปแล้วหรือเปล่า
ไหนอะ อ๋อเจอแล้วในโกดังนี่หว่า ไปเลย
อิลาเฟลมาแล้ว
มาไหมเนี่ยคุณเกียร์นะเนี่ยเอาตัวคนอื่นมาเล่น Spider Bitch
เฮ้ย creeper ระเบิด
เออ
ตกละ
สวัสดีครับทุกคน ผม
ตาย
นายโดน creeper ระเบิดครับ
ขออาวุธหน่อย ไม่มีอาวุธอ่ะ อุ้ยแหลก
ไป craft เอาเองดิครับ
เอ้ย creeper อ้าคีบเอ้า
อุ้ยแหลกแหลก
ดีมาก Zombie in the water Zombie in the
รอดอ่ะ
ของไป
water
ขอ
craft เอาเองครับ
อะไร
ใช้ diamond ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ครับใช้ของ iron ดิครับ
ก็ได้ใช้ทำดาบ
ครับแดกเนื้อ
เฮ้ยเราขอเป็น OP ด้วยดิ
ชุดเกราะไม่ต้องทำนะ
แดกเนื้อซอมบี้ก่อน
ขอเป็น OP ได้ปะ
เฮ้ยนายเอาไปทำชุดเกราะเหรอ
ขออะไรไม่ทำอะไรเลย
หายไปไหนเกือบ30 อัน
หายอะไร
มันหายไปไหนอะ
iron เหรอ
อะไรหายอ่ะ
งงอะ block of iron มันมาไงอะใคร craft ไว้วะ
ไหนวะ
ไหนวะ
อยู่ในโกอะผมหยิบมาแล้วอะ9
ไม่มีเลย
อัน
iron ingot เอามาก่อนเพื่อปลอดภัย diamond มาด้วยเพื่อปลอดภัย gold มาด้วยเพื่อปลอดภัยโอเค
ไม่เป็นไรครับมีคน craft block of iron ไว้ครับเดี๋ยวงั้นผมจัดการเอา diamond แยกมา
จะคาบทำไมวะเปลืองไปลุย
เอ้ย iron พูดผิด
ไปครับ
เฮ้ยขอ iron หน่อยฟุกฟุกทำที่
มาทุกคนเรา เรามา
เย้
ไม่ต้องสร้างเกาะบอกว่าไม่ต้องสร้างเกาะไงครับ
แต่ง ทุกคนช่วย
เราจะทำที่คูด
แต่งข้างบนหน่อยดิแต่งเพื่อไปแต่งข้างบนหน่อยมาเช่มาใครก็ได้มีไม้
ไอออนอะ ฮะ
มาช่วยแต่งข้างบนหน่อยมันโล่งมากเลยนะทำอะไรดีคิดอยู่
แป๊บนึง เรามีไม้เรามีไม้
เราจะทำอะไรดีล่ะ
ข้างบนนะ
ลมเย็นๆเรามานั่ง
ล้อมมอมมอมมอม
เฮ้ยลอมรู้ดิเหรอเพลงนั้นอะ
อะไรนะ
โอ้ยฟังตั้งแต่เด็ก
เพลงอะไรเพลงอะไรอะ
แต่เด็กจนโต
ลมเย็นๆเรามารักว่า
โปลิโอแดกขา
โอ้เบา
ตั้งแต่เล็กจนโต อ้าวคุณอีฟกับคุณลอมล่ะครับ
แต่
แล้วคุณหายไปไหนกันหมดอ่ะ
ไม่ขุดเคลียร์
มาสร้างข้างบนกันดีกว่านี่คือไอเดียของเรา
คุณลอมครับคุณไปไหนครับ
นี่คือไอเดียของเรานะครับนี่คือไอเดียของเรา
ทางขึ้นมันอยู่ไหนอ่ะ
อ่าฮะ
อยู่ชั้นบนกันนะครับ
เนี่ย
อ่า
ไอเดีย
ขอบ้านสวยดิอย่างเงี้ย
นี่ครับ
ไอเดีย
เฮ้ยพวกเราไม่ไปอาบน้ำกันก่อนนะ
ไอเดียเจ๋งมาก
พวกเราไม่ไปอาบน้ำก่อนนะพวกเรามีบาสรูเฮ้ยใครตัน
เฮ้ยเขาทำไมระวังของไม่ได้วะ
ไอเดียเจ๋งว่ะ
ใครตันวะ
เขาทำไมระวังของตัวนี้ไม่ได้อะ
เชคนไม่ใช่โอพีอะ
เราออกไม่ได้
โอเค
เออลืมอาบครับ
เออโอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราตื่
โอบีมาโอ
นมาอะไรไม่อาบน้ำเลยไปอาบน้ำรวมกันไปไปไป
อยู่
ไป
มาอาบน้ำ
เฮ้ยใครตีตรงนี้วะเนี่ย
ยังไม่ได้อาบน้ำ
เออ
บักเลยใครเอาบันไดใครตีบันไดเราไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยใครตีบันไดไปเนี่ยใส่คืนด้วย
ไม่รู้อ่ะ ลอมเหรอ
อะไร
บันไดหายไป
ไปอาบน้ำรวมไปไปไปเข้าไปเลย
ไปอาบน้ำ
ปิดทำไมวะ
เข้าไปเลย
อีฟ อีฟมาอีฟมา
เย้
อีฟอีฟมานี่ลงมาเลยลงมาเลย
เย้ เย้
โอ้โห
จะไปไม่ไป
เย้
จะมาไม่มา
อาบน้ำลง
ทำอะไร
เข้า
มา
ลงมา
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 อ่าเอาไปก่อนเอาไปก่อนเดี๋ยวเอาทีหลัง
เอา โอเคโอเค
ลงมาเออสบายเอ้ยไปแล้ว
ไปก็ได้ อีฟ อีฟอีฟเข้าไปเข้าไป
เฮ้ยเราฉี่แตกนะเมื่อกี้อะ
เออ
shit
ล้อมทำอะไร
fuck god damn it โอเคทุกคนอาบน้ำเสร็จแล้ว ตามผู้หญิงอาบบ้าง
เนอะ
โอเค
นั่งดูทีวีกันเถอะ
เย้
<laughs>
ปิดประตูเย้เย้
เนอะ
เย้ปิดประตู
โอ้ย
นี่ผู้หญิงโดนลุมอีกแล้วนี่โดนเป็นผู้หญิงคนเดียวก็สวยอย่างเงี้ยนะครับ
เฮ้ยมาแจมมาแจมมาแจมอย่า
เขาแจกกันหมดแล้วเนี่ยผู้หญิงคนเดียวก็โดนลุมอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปถ่ายคลิปต่อเหอะอย่านอกเรื่อง
ไม่นอกเรื่อง
โอ้ยอย่าเล่นดิ
อัดมุมอัดถั่วดำเย่ พอเหอะ
เฮ้ย creeper อยู่
ไปแล้วเว้ย
นอกใจนอกเรื่อง
หน้าบ้าน creeper อยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวเราเคลียร์เองถอย
เฮ้ยเข้ามาในบ้านแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โถ่เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วใครออกเกมวะ
เจเนเจอร์มัน
ใครเอาดาบเราไปอะ
เฮ้ย เราเอาไปเองอะ เอ้าไม่มีไม่มีเหรอไม่มีไม่มีไม่มี
เอามา กิฟดาบเด้งเข้าของเราครบเซตเลยอะเด้งเข้าตัว
ใครเอา creeper เข้ามาในบ้านวะเนี่ย
ใครเปิดประตูมาเนี่ยใครเปิดประตู
ก็บอกแล้วไม่ให้เลี้ยง creeper ในบ้านลองถอย
อ้าว แล้วไอ้นี่หายไปไหนวะ
กระจกไป
ที่ขุด
เรานั่งดู
หมดเลย กระจกไปหมดเลยอะ
ที่ขุดนายเด้งเข้าตัวนายเอ๊ะ
กระจกไปหมดเลยอะ
ที่ขุดเด้งเข้าตัวนายอะ
ไม่มี
แล้วเด้งเข้าตัวใครวะ
ไม่เราคราฟเองไงเนี่ยสามอันเนี่ยเราคราฟเอง
กระจกไปหมดเลยอ่ะอ๋อ40อันยังมีอยู่ไม่ต้องห่วง
ไก่ลักไปอ่ะ โอ้ที่นอนไม่พอ
เซ็งเลยอะ
แล้วปุ่มอ่ะ
ที่นอนเราไม่พอ
ปุ่มอ่ะ
ปุ่มกระจายอะ ไม่รู้เด้งเข้าตัวใครอะ
แล้วก็ไอ้นี่อ่ะ เดี๋ยวครับ
ขอนั่งดูคอปก็แล้วกัน
อะไรของเช
ไปหนึ่งไปเอาอาหารก่อน
สร้างเฟนยังสร้างรั้วไงนะฟุกจำไม่ได้นะ
เออถามคุณเท่ดีกว่าครับด้านรั้ว
อ๋อใช่จำได้ละ ไม้ไม่พอ
ไปกันไหม
ต้น
อุ้ย
Oh no
ครับ
อะไรเจอ
ก็เห็นเงียบเฮ้ยใครโดน creeper ระเบิดใส่
No ความเชื่อ
ฟุกคุณติดปุ่มด้วยครับผมไม่มี
อีฟอีฟอีฟ
ปุ่มไม่ได้แล้วอะ
นะ
อีฟต่อยกันปะ
ใครเอาปุ่มไปอะ
เออ
ฟุกคุณทำปุ่มด้วย
โอเคครับปุ่มอยู่ที่ใครอะ
ไม่มีปุ่มโอ้ของฟรีที่คุณใครเนี่ย
ที่ขุดเราอะ
เอ้าทำอะไรอะหลอม สร้างต้นไม้เหรอ
ใช่
เท่ครับคุณคืนที่ขุดผมมาด้วย
อยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
นั่นแหละผมอยู่ไหนๆนะ
อยู่ตรงเนี้ยตรงของลอมปะวะ
พอเท่า
ของเขา
ลอม ของลอมชัวร์
เราอะโดน creeper ระเบิดอะไม่รู้ของใคร
มันอยู่ในบ้านอ่ะอันนี้อยู่นอกบ้านนะ
อ๋อนอกบ้านเหรอไม่ใช่ของเราแล้ว
เราไม่มีที่ของฟุกเลย
เช่คุณใช้ตัว original ของคุณได้ไหมอะทำไมต้องเอาตัวคนอื่นมาเล่นด้วย
ฟุกเขาลงผมไปแล้วตอนที่น้องผมอะ
มาแล้ว
เออผมเอา
แต่ผมใช้ตัวเนี้ย
whitelist เขาออกแล้วอะ
เออ
เออแล้วคุณแฟนคลับทำลายบ้านแฟนคลับทิ้งดีไหมเนี่ย
แต่ผมชอบตัวเนี้ย
ไม่ต้องล็อกไม่ต้องไม่ต้องปล่อยเข้าไปเถอะ
เพราะเขาไม่รู้ไอพีใหม่อ่ะ
แล้วอุ้ย เจ็บเลย
เอ้ ยใครตก
ตกมาได้ไงวะงงจัด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้อใครทุบว่ะ
เฮ้ย
ทีละคนดิวะ
โอ้ย
ใครดัน
เราเกือบล่วงแล้วเนี่ย
ใครดันเหรอวะเมื่อกี้ เราดันทุกคนเองอะ
เอ้ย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 ขึ้นไม่ได้ใคร
ขึ้นได้
ตัดบันไดวะเนี่ย
อีฟอีฟ อีฟอีฟ
อีฟว่าจ่อเนี่ย
ตันแม่งเลย
โอ้
<laughs>
ทุกคนดูเรา ทุกคนดูเรา
ฮะมาหนึ่งมาหนึ่ง
ไม่อะ
เย้
เอะ
รอด
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
เย้
เดี๋ยวลงนะ
โอเค
เฮ้ยพวกเราอย่านอกเรื่องดิไปอนิวไลท์นะเฮ้ย
จะ อะไรต้องทำอะไร
เออ
ไม่รู้อะขุดแร่อะไรแบบนั้นมั้ง
ทำอะไร
พอเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนครับเดี๋ยวเราต่อ part หน้ากันโอ้ เดี๋ยวมาต่อ part หน้านะครับ
เออสวัสดีครับ